พร้อมล่าสุดก่อนก่อนจะบินไปครับ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่
ความพร้อมตอนนี้ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับก็ระยะเวลาเตรียมตัวก็ค่อนข้างโอเคที่จะได้พร้อมไปโอลิมปิก
ก็เต็มร้อยครับผมก็สู้ได้ทุกแมตช์
โอลิมปิกครั้งนี้เป็นครั้งแรกแล้วครับพี่ ตอนนี้ยังรู้สึกตื่นเต้นอะไรบ้างไหมครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับผมก็มันเป็นครั้งแรกแล้ว ไม่รู้ว่าจะอีกมีกี่ครั้งไหมเพราะว่าเป็นครั้งแรกเราก็ต้องทำครั้งนี้ให้ดีที่สุด
การจับฉลากการจับฉลากออกมาแล้วครับพี่ ตอนนี้เรามองคู่แข่งไงบ้างครับผม
ก็มองรอบต่อรอบครับ คือไม่ได้มองแบบว่าคนเจอคนนี้ไปไหนก็คือมองคนนี้แล้วก็วางแผนวางแผนวางแผนการเล่นแบบนี้มากกว่า
เป็นห่วงอะไรไหมครับ กับสภาพอากาศที่ประเทศฝรั่งเศสตอนนี้
ไม่
ไม่ไม่ไม่น่าเป็นห่วงครับผมก็ใช่ก็ร่างกายเราเต็มไปอย่างนี้เราก็ต้องทำเต็มที่
ไม่ไม่น่า
ในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนมาถึงฝรั่งเศสในช่วงถึงฝรั่งเศสเรามีการวางแผนความเอ่อเตรียมความพร้อมยังไงบ้างครับ
ก็ความพร้อมก็คือเราเตรียมมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับว่า ถ้าเราเตรียมมาตั้งแต่แรกความพร้อมที่สุดก็ก็ถึงตอนนี้แล้วเหมือนแบบเราทำมาเต็มที่แล้วฝึกซ้อมมาเต็มที่แล้วเนี่ยครับมันก็คือแบบว่าเราจะเอาไปใช้มันยังไงอย่างเงี้ยครับผมว่ามันก็ถ้าทำออกมาแล้วมันจะดีหรือไม่ดีอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่เราแบบว่าฝึกฝนมา ถ้าทำมาดีแล้วเออแสดงว่าเราฝึกซ้อมมาเพื่อแบบว่าเพื่อจะมาเอาชัยชนะในครั้งนี้
สำหรับเป้าหมายกับโอลิมปิกครั้งแรกเนี่ยครับจะตั้งเป้ายังไงบ้างครับ
ก็ ติดเหรียญครับผมมองไว้ว่าแค่ติดเหรียญมากลับมา
ครับ ฝากถึงแฟนๆหน่อยครับพี่
ก็ฝากแฟนๆแบดมินตันไทยด้วยครับฝากเชียร์นักกีฬาแบดมินตันไทยเพราะว่ามีแข่งทุกประเภทเลยครับทั้งชายเดี่ยวหญิงเดี่ยวชายคู่หญิงคู่แล้วก็คู่ผสมครับ
โอเคครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ